สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลอัปเดตล่าสุดของโปรแกรมอ่านหน้าจอ NVDA เวอร์ชัน2025.3 มาดูกันค่ะ ซึ่งเราจะอ้างอิงข้อมูลโดยตรงจากบันทึกการเปลี่ยนแปลงหรือ Changelog ที่ทางผู้พัฒนาเขาเผยแพร่ออกมาเลย เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการกลั่นเอาเฉพาะการปรับปรุง แล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องที่สำคัญสำคัญจริง ๆ ค่ะ ที่จะส่งผลต่อการใช้งานของผู้ใช้ NVDA ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในส่วนที่น่าสนใจอย่างเช่น Add-on Store การใช้งาน Remote Access อักษรเบรลล์แล้วก็การปรับปรุงเรื่องเสียงสังเคราะห์ SAPI5 ที่หลายคนน่าจะยังใช้อยู่ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในรอบนี้ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ Add-on Store หรือร้านค้าส่วนเสริม มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจบ้างค่ะรอบนี้
ครับสำหรับ Add-on Store เนี่ยมีการปรับปรุงที่น่าจะถูกใจคนที่ชอบลงส่วนเสริมเยอะ ๆ เลยครับ คือตอนนี้เราสามารถจัดเรียงรายการ Add-on ที่มีให้ติดตั้งใน Store ได้ละเอียดขึ้นเยอะเลย
อ๋อเหรอคะ ยังไงบ้างคะ
จากเดิมที่อาจจะเรียงตามชื่ออย่างเดียว ตอนนี้เลือกได้ว่าจะเรียงตามเวอร์ชัน NVDA ขั้นต่ำที่ Add-on นั้นรองรับ หรือจะเรียงตามเวอร์ชันล่าสุดที่ Add-on นั้นถูกทดสอบแล้วว่าใช้งานได้ หรือจะเรียงตามวันที่ Add-on นั้นถูกเพิ่มเข้ามาใน Store ก็ได้ครับ
โอ้โห ละเอียดขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ ที่สำคัญคือข้อมูลพวกนี้ไม่ใช่แค่ใช้จัดเรียงได้อย่างเดียวนะครับ แต่จะแสดงให้เห็นในหน้าข้อมูลรายละเอียดของ Add-on แต่ละตัวด้วยทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะติดตั้งตัวไหนดี
อ๋อ ค่ะค่ะ
นอกจากนี้สำหรับ Add-on ที่เราติดตั้งเองจากภายนอก Store นะครับ ก็จะมีการแสดงวันที่ติดตั้งไว้ในรายการ Add-on ที่ติดตั้งแล้วด้วย ช่วยให้รู้ว่าเราลงตัวไหนไปเมื่อไหร่
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าพอ add-on มันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ เนาะ การจัดการกับตัวเลือกพวกนี้ก็ต้องดีขึ้นตามไปด้วยสินะคะ การเรียงตามเวอร์ชั่นที่รองรับนี่ น่าจะช่วยลดปัญหาการลงผิดเวอร์ชั่นไปได้เยอะเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะเวลา NVDA มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆ ฟีเจอร์นี้จะช่วยให้ผู้ใช้เลือก Add-on ที่เข้ากันได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ครับ
น่าสนใจค่ะ จากเรื่องการปรับแต่งด้วย Add-on ทีนี้มาดูฟังก์ชันหลักที่หลายคนอาจจะได้ใช้กันบ่อยขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่ต้องทำงานหรือช่วยเหลือกันจากระยะไกล อย่าง NVDA Remote Access มีอะไรอัปเดตบ้างคะ
ในส่วนของ Remote Access นะครับ มีการปรับปรุงที่เน้นทั้งความสะดวกและความเสถียรเลยครับ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาคือคำสั่งใหม่สำหรับส่ง Control plus Alt plus Delete ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรากำลังรีโมทเข้าไปควบคุมอยู่โดยตรงเลย
อ๋อ ส่งไปเครื่องนู้นเลย
ใช่ครับ อันนี้มีประโยชน์มากในสถานการณ์ที่เครื่องปลายทางอาจจะค้าง หรือต้องการเข้า Task Manager หรือหน้าจอ Lock Screen
อือฮึอันนี้แก้ปัญหาคลาสสิกเลยนะคะ เวลาต้องการกด 3 ปุ่มเทพ แต่กดที่เครื่องเราแล้วมันดันไปขึ้นที่เครื่องเราเอง
ถูกต้องครับ
การมีคำสั่งส่งตรงไปเลยนี่น่าจะช่วยได้มาก
ใช่เลยครับ แต่ว่าคำสั่งนี้ยังไม่มีปุ่มลัดเริ่มต้นมาให้นะครับ ต้องไปตั้งค่าเองก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ ต้องไปกำหนดเอง
ครับผม แล้วก็มีอีกอย่างที่เพิ่มความสะดวกคือ การตั้งค่าใหม่ให้เลือกได้ว่า จะให้ NVDA ปิดเสียงจากฝั่งรีโมทโดยอัตโนมัติไหม เมื่อเราสลับกลับมาใช้งานเครื่องหลักของเราเอง
อ๋อ หมายถึงตอนเราเลิกคุมเครื่องทางไกลแล้วกลับมาเครื่องเรา เสียงจากทางโน้นก็เงียบไปเลย
ใช่ครับ อันนี้ช่วยแก้ปัญหาสับสนเวลาได้ยินเสียงจากทั้งสองเครื่องพร้อมกันได้ดีมาก
ใช่เลยค่ะ บางทีเสียงตีกันจนงงไปหมด การมีตัวเลือกปิดอัตโนมัตินี่ดีเลย
ยังมีอีกครับ กล่องโต้ตอบตอนที่เราจะเชื่อมต่อ Remote Access แบบกำหนดค่าเอง เช่น ใส่ IP หรือ Hostname เนี่ย ตอนนี้มันจะจำค่าล่าสุดที่เราใช้แล้วครับ ทั้งโหมดการเชื่อมต่อ ประเภทเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็พอร์ตที่ใช้
อ๋อเหรอคะ
ทำให้ครั้งต่อไปถ้าเราต่อเซิร์ฟเวอร์เดิม ก็ไม่ต้องมานั่งกรอกข้อมูลใหม่ทุกครั้งสะดวกขึ้นเยอะครับ
อันนี้เล็กๆ น้อยๆ แต่ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องต่อเข้าออกเซิร์ฟเวอร์เดิมบ่อย
ครับผม แล้วก็มีการแก้ไขข้อผิดพลาดที่สำคัญด้วย เรื่องแรกคือ แก้ปัญหาที่เสียงพูดจากเครื่องที่เราควบคุมอยู่ มันไม่ดังผ่าน Remote Access มา ถ้าเครื่องนั้นดันไม่มีอุปกรณ์ส่งเสียงติดตั้งหรือเปิดใช้งานอยู่ เช่น คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์บางตัวที่ไม่ได้ต่อลำโพงนะครับ
ๆ อ๋อ
ค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะเงียบไปเลย แต่ตอนนี้แก้ไขแล้วทำให้ยังได้ยินเสียง NVDA ผ่านรีโมทมาได้
ดีจังเลยค่ะ
และอีกเรื่องที่สำคัญคือ แก้ปัญหาที่ NVDA Remote Access อาจจะหยุดทำงานหรือ crash ไปเลย ถ้าการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์มันถูกตัดหรือหลุดกลางคัน
อือหือ อันนี้ก็สำคัญ
ครับ อันนี้ช่วยเรื่องความเสถียรได้มาก ทำให้การใช้งาน Remote Access น่าจะไว้ใจได้มากขึ้นครับ
สรุปแล้ว Remote Access รอบนี้ ทั้งเพิ่มความสามารถ ลดความสับสน เพิ่มความสะดวก แล้วก็แก้ปัญหาจุกจิกทำให้ประสบการณ์โดยรวมน่าจะดีขึ้นชัดเจนเลยนะคะ ทีนี้จากการควบคุมระยะไกล มาดูเรื่องการแสดงผลที่เป็นรูปธรรมกันบ้างดีกว่า การแสดงผลอักษรเบรลมีอะไรปรับปรุงที่น่าสนใจในเวอร์ชันนี้คะ
ครับสำหรับอักษรเบรลมีการปรับปรุงที่เน้นเรื่องความถูกต้องและประสิทธิภาพการอ่านครับ อย่างแรกคือตรรกะการตัดคำขึ้นบรรทัดใหม่ หรือที่เรียกว่า word wrap บนจอเบรลตอนนี้มันฉลาดขึ้น
ฉลาดขึ้นยังไงคะ
คือถ้าเราเปิดใช้งานการตัดคำไว้ และโปรแกรมเห็นว่าตัวอักษรตัวต่อไปที่จะแสดงเป็นช่องว่าง หรือ space นะครับ มันจะพยายามใช้เซลล์เบรลที่เหลืออยู่บนบรรทัดนั้น ให้เต็มก่อน แทนที่จะรีบตัดขึ้นบรรทัดใหม่ทันทีที่เจอคำยาว
อ๋อ ผลคือการใช้พื้นที่บนจอเบรลจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น การอ่านก็น่าจะต่อเนื่องลื่นไหลกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับอ้อเหมือนกับว่าพยายามไม่ให้มีที่ว่างเหลือทิ้งท้ายบรรทัดโดยไม่จำเป็นทำให้การกวาดสายตาอ่านน่าจะสะดุดน้อยลงนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการปรับปรุงเล็ก ๆ ที่ส่งผลต่อประสบการณ์การอ่านโดยตรงเลย อีกเรื่องคือการตั้งค่าตารางเบรลค่ะ มีผู้ใช้บางส่วนเจอปัญหาว่า พอเปลี่ยนภาษาของตัวโปรแกรม NVDA เช่น เปลี่ยนเมนูเป็นภาษาอังกฤษ ตารางเบรลที่เคยตั้งค่าไว้เฉพาะ เช่น เบรลไทย อาจจะถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นอัตโนมัติทำให้ต้องมาตั้งใหม่
เอาละครับ ตอนนี้ปัญหาเนี้ยแก้แล้วครับ ตั้งค่าตารางเบรลอะไรไว้ ก็จะอยู่แบบนั้น ไม่เปลี่ยนตามภาษาของโปรแกรมแล้ว
อันนี้ก็แก้ปัญหาความไม่สะดวกเล็กๆ น้อยๆ แต่กวนใจได้ดีเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีการแก้ไขเฉพาะทางสำหรับภาษาตุรกีด้วยครับ คือการจัดการอักษรเบรลตุรกีเกรด1จะไม่ถูกจัดการเหมือนเป็นอักษรเบรลคอมพิวเตอร์ 8 จุดของตุรกีอีกต่อไปทำให้การแสดงผลถูกต้องตามมาตรฐานมากขึ้นค่ะ และอีกข่าวดีสำหรับผู้ใช้จอแสดงผลเบรล ยี่ห้อ DotPad ครับ
อ๋อ DotPad มีอะไรใหม่คะ
ตอนนี้ไดรเวอร์ของ NVDA รองรับการตรวจหา DotPad ที่เชื่อมต่อผ่าน USB โดยอัตโนมัติแล้วครับ
โอ้โห สะดวกเลยสิคะ
ใช่ครับ แต่มีข้อสังเกตเล็กน้อยคือ โดยค่าเริ่มต้นฟีเจอร์ตรวจหาอัตโนมัตินี้จะปิดไว้นะครับ
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เหตุผลคือ DotPad ใช้ตัวระบุอุปกรณ์ USB หรือ USB ID ที่ค่อนข้างทั่วไป ซึ่งอาจจะไปซ้ำกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ ผู้พัฒนาเลยเลือกที่จะให้ผู้ใช้เข้าไปเปิดใช้งานเองในหน้าการตั้งค่าอักษรเบรลเพื่อป้องกันปัญหาการตรวจเจออุปกรณ์ผิดตัว
อ๋อ เข้าใจเหตุผลค่ะ เป็นการป้องกันปัญหาไว้ก่อน แต่ก็ให้ทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการความสะดวก
ถูกต้องครับ ถ้าใครใช้ DotPad อยู่แล้ว ก็เข้าไปเปิดได้เลย จะสะดวกขึ้น ไม่ต้องมานั่งเลือกพอร์ตเองทุกครั้ง
ฟังดูเป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิต หรือ quality of life ที่ดีเลยนะคะสำหรับผู้ใช้เบรลโดยเฉพาะ DotPad ทีนี้ขยับจากเรื่องการแสดงผลมาที่เรื่องสำคัญไม่แพ้กัน คือเสียงค่ะ โดยเฉพาะเสียงสังเคราะห์ประเภท SAPI5 ที่เป็นมาตรฐานเก่าแก่แต่หลายคนยังใช้อยู่ มีการแก้ไขอะไรที่น่าจับตามองบ้างคะ
สำหรับ SAPI5 นี่ต้องบอกว่ามีการแก้ไขที่น่าสนใจหลายจุดเลยครับ เพราะถึงแม้จะเป็นเทคโนโลยีที่มีมานาน แต่ก็ยังมีคนใช้อยู่เยอะ แล้วก็ยังมีปัญหาจุกจิกอยู่บ้าง ตัวแรกที่แก้คือปัญหาเรื่องการตัดเสียงเงียบช่วงต้นของเสียงพูดครับ
อ๋อค่ะ
คือบางทีระบบมันพยายามจะตัดความเงียบก่อนเริ่มพูด ออกเร็วเกินไป จนไปกินเนื้อเสียงคำแรก ๆ หายไป โดยเฉพาะกับเสียง SAPI5 บางตัว ตอนนี้เขาปรับปรุงตรรกะตรงนี้แล้ว น่าจะทำให้ได้ยินเสียงพูดครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นครับ ครับ อีกปัญหาที่ค่อนข้างร้ายแรงคือ บางครั้ง NVDA อาจจะค้างหรือหยุดตอบสนองไปเลย เมื่อใช้งานร่วมกับเสียง SAPI5 บางประเภท
โห อันนี้หนักเลย
ครับ ซึ่งสร้างความหงุดหงิดให้ผู้ใช้มาก ปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วในเวอร์ชันนี้ ช่วยเพิ่มความเสถียรโดยรวมได้มาก
ดีจังเลยค่ะ
ยังมีอีกครับสำหรับคนที่ใช้เสียง SAPI5 ในตระกูล Eloquence ซึ่งเป็นเสียงที่ค่อนข้างนิยมในอดีต บางทีเจอปัญหาว่า NVDA ไม่สามารถเริ่มทำงานด้วยเสียง Eloquence ได้ทำให้ต้องสลับไปใช้เสียงเริ่มต้นอย่าง One Call แทน
อ๋อเหรอคะ
ปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วเช่นกันครับ
ค่ะ
และสุดท้ายสำหรับ SAPI5 คือการแก้ไขปัญหาเรื่องเสียงสะดุด หรือมีช่องว่างเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ เมื่อใช้เสียง SAPI5 บางตัวร่วมกับการตั้งค่าระบบเสียงของ Windows แบบ WASAPI
วาซาปี
ครับ Windows Audio Session API ซึ่งเป็นระบบจัดการเสียงที่ใหม่กว่า แล้วก็มีการเปิดใช้งานฟีเจอร์ Rate Boost หรือการเร่งความเร็วเสียงใน NVDA ด้วย การแก้ไขนี้จะช่วยให้เสียงราบรื่นขึ้นเมื่อใช้การตั้งค่าเหล่านี้ร่วมกันครับ
โห ดูเหมือนรอบนี้จะเน้นแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ของ SAPI 5 หลายจุดเลยนะคะ ทั้งเรื่องเสียงขาดหาย โปรแกรมค้าง เริ่มต้นไม่ได้ เสียงสะดุด ถือเป็นการยกเครื่องความเสถียรให้ SAPI ครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ น่าจะทำให้คนที่ยังใช้เสียงประเภทนี้อยู่สบายใจขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ เหมือนเป็นการเก็บกวาดปัญหาเก่าๆ ที่ค้างคาอยู่ ให้ผู้ใช้ SAPI มีประสบการณ์ที่ดีขึ้นครับ
เอาล่ะค่ะ นอกจากเรื่องเด่น ๆ ที่เราคุยกันไปทั้ง Add-on Store Remote Access Braille และ SAPI 5 แล้ว ยังมีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขข้อบกพร่องอื่น ๆ ที่น่าสนใจหรือส่งผลต่อการใช้งานโดยรวมอีกไหมคะในเวอร์ชัน2025.3 นี้
มีครับ ยังมีส่วนปรับปรุงอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง ผมขอจัดกลุ่มเป็นเรื่อง ๆ นะครับ กลุ่มแรกคือการปรับปรุงที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรม Microsoft Office แล้วก็การทำงานเอกสารทั่วไปครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกใน Microsoft Excel มีการปรับปรุงเล็ก ๆ แต่มีประโยชน์มากคือ เวลาเราเลือกเซลล์ไว้หลาย ๆ เซลล์ติดกัน เป็น range นะครับ แล้วเรากดปุ่ม Tab หรือ Enter เพื่อเลื่อนไปยังเซลล์ถัดไปในกลุ่มที่เลือกนั้น ตอนนี้ NVDA จะอ่านเฉพาะข้อมูลของเซลล์ใหม่ที่เราเพิ่งเลื่อนไปถึงเท่านั้น
อ๋อ อ่านแค่เซลล์เดียว
ใช่ครับ จะไม่พูดข้อมูลของทั้งช่วงเซลล์ที่เราเลือกไว้ยาวๆซ้ำอีกแล้ว อันนี้ช่วยลดความซ้ำซ้อนในการฟังข้อมูลได้ดีมาก ทำให้ทำงานกับตารางใหญ่ ๆ ได้เร็วขึ้น
อันนี้น่าจะถูกใจคนทำงานกับ Excel หนัก ๆ เลยนะคะ ฟังข้อมูลน้อยลงแต่ได้ใจความเท่าเดิม
ครับผม ส่วนใน Microsoft Word ก็มีการแก้ไขปัญหาสำคัญสำหรับเอกสารที่มีสมการคณิตศาสตร์ครับ
สมการคณิตศาสตร์
ใช่ครับ คือถ้าในบรรทัดเดียวกันมีนิพจน์ทางคณิตศาสตร์ หรือ math expressions มากกว่า 1 อัน ตัวที่ 2 เป็นต้นไปอาจจะไม่อ่านออกเสียง หรือไม่แสดงผลบนจอเบรลเลย
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ ปัญหานี้แก้ไขแล้วทำให้การเข้าถึงเอกสารทางวิชาการ หรือเอกสารที่มีสมการซับซ้อนทำได้ถูกต้องสมบูรณ์มากขึ้น
นี่ก็สำคัญมากสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ต้องทำงานกับเอกสารเฉพาะทางนะคะ
ใช่ครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือการปรับปรุงใต้ฝากระโปรง หรือ Core ของ NVDA และการรองรับอื่น ๆ ครับ
ค่ะ
มีการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานกับโปรแกรมประเภท Terminal เช่น Command Prompt หรือ PowerShell บน Windows 10 เวอร์ชัน1607 และใหม่กว่าครับ เดิมทีการคำนวณว่ามีข้อความอะไรเปลี่ยนแปลงบนหน้าจอ Terminal จะต้องทำผ่านกระบวนการภายนอก แต่ตอนนี้ NVDA จะคำนวณภายในตัวเองเลย
อ๋อ ทำเองเลย
ครับ ซึ่งน่าจะทำให้การอ่านข้อความใน Terminal เร็วขึ้นและเสถียรขึ้นเล็กน้อย
ค่ะ
มีการอัปเดตส่วนประกอบภายในที่สำคัญด้วยครับ เช่น eSpeak NG ซึ่งเป็น Engine เสียงพูดพื้นฐาน มีการปรับปรุงการออกเสียงภาษาฟาร์ซีหรือภาษาเปอร์เซียให้ดีขึ้น และมีการอัปเดตฐานข้อมูล Unicode CLDR ซึ่ง NVDA ใช้สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับภาษาต่างๆ เช่น ชื่อตัวอักษร สัญลักษณ์ รวมถึงอีโมจิด้วย
อ๋อ CLDR นี่เอง
ครับ โดยเวอร์ชันใหม่นี้มีการเพิ่มข้อมูลอีโมจิสำหรับภาษาเบลารุสและบอสเนียเข้ามา
ไปพรุ่งนี้แบบเจอตรงนี้มันก็จะดูมาหรือฮานะคะ ก็เป็นการปรับปรุงพื้นฐานให้แข็งแรงขึ้น รองรับภาษาและมาตรฐานใหม่ๆ ได้ดีขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ นอกจากนี้ก็มีการแก้ไขย่อยๆ อื่น ๆ อีก เช่น ทำให้การนำทางด้วยเมาส์ตามย่อหน้าทำงานได้ในโปรแกรมที่พัฒนาด้วย Java แก้ไขให้ฟีเจอร์ Highlighter หรือตัวเน้นข้อความ สามารถทำงานกับรายการแนะนำชื่อผู้ติดต่อใน Outlook ได้ และแก้ปัญหาที่บางครั้งการสร้างสำเนา NVDA แบบพกพา หรือ Portable Copy แล้วเปิดใช้งานทันที อาจจะทำให้มันไม่ได้ใช้ค่าตั้งค่าของตัวเองอย่างถูกต้อง ซึ่งตอนนี้ก็แก้ไขแล้วครับ
ฟังดูรอบนี้มีการปรับปรุงและแก้ไขที่ครอบคลุมจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ฟีเจอร์หลัก การใช้งานทั่วไป ไปจนถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะจุด แล้วก็การปรับปรุงพื้นฐานภายใน แล้วถ้าให้สรุปในภาพรวมทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของ NVDA 2025 บา3บ้างคะ มันมีความหมายยังไงกับผู้ใช้งานทั่วไป
ครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนจากการอัปเดตครั้งนี้ คือความพยายามในการขัดเกลาประสบการณ์ใช้งานให้ราบรื่น และมั่นคงยิ่งขึ้นครับ มีการเน้นไปที่การเพิ่มความเสถียรอย่างชัดเจนเลย เห็นได้จากการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ หลายจุดของ SRP5 แล้วก็การแก้ปัญหาการเชื่อมต่อหลุดของ Remote Access
ใช่ค่ะ สองเรื่องนี้สำคัญมาก
ครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ถ้าไม่เสถียรก็จะสร้างความลำบากมาก ควบคู่ไปกับความเสถียรก็คือการเน้นความสะดวกในการใช้งานหรือ usability ครับ การเพิ่มตัวเลือกจัดเรียงใน Add-on Store การที่ Remote Access จำค่าการเชื่อมต่อได้ หรือการปรับปรุงการรายงานผลใน Excel ให้กระชับขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ช่วยให้การทำงานในแต่ละวันมันง่ายขึ้น ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลงครับ
ค่ะค่ะ เห็นภาพเลย
และสุดท้ายคือการขยายการรองรับและปรับปรุงฟีเจอร์เดิมให้สมบูรณ์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงเรื่องอักษรเบรลต่างๆ การรองรับฮาร์ดแวร์อย่าง Dotpad อัตโนมัติ หรือการอัปเดตส่วนประกอบภายในอย่าง eSpeak และ CLDR เพื่อให้ตามทันมาตรฐานใหม่ๆ จะเห็นว่าการอัปเดตนี้พยายามตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของผู้ใช้ที่สะสมมาหลายอย่าง ทั้งปัญหาเก่าและฟีเจอร์ใหม่ เป็นการอัปเดตที่เน้นคุณภาพการใช้งานจริงจังครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปคือ NVDA 2025.3 มุ่งเน้นทำให้สิ่งที่ใช้อยู่แล้ว มันดีขึ้น เสถียรขึ้น ใช้ง่ายขึ้น พร้อมๆ กับแก้ไขจุดบกพร่องเก่าๆ และรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปด้วยกันนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการพัฒนาที่สมดุลดี ทั้งการดูแลฟีเจอร์หลัก และการปรับปรุงคุณภาพชีวิตเล็ก ๆ น้อยๆครับ
และนั่นก็คือภาพรวมของการเจาะลึกอัปเดตที่สำคัญใน NVDA 2025.3 นะคะ มีการปรับปรุงที่น่าสนใจและนำไปใช้ได้จริงมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ การให้ความสำคัญกับการปรับปรุงฟีเจอร์ที่คนใช้บ่อยๆ อย่าง Remote Access การแสดงผลเบรล และการจัดการเสียง SAPI5 ควบคู่ไปกับการทำให้การจัดการ Add-on ง่ายขึ้น แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของผู้พัฒนาต่อประสบการณ์ใช้งานจริง ของผู้ใช้ในทุกๆวันเลยครับ
ก่อนจะจบกันไป ดิฉันมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ในขณะที่เราเห็นซอฟต์แวร์ช่วยการเข้าถึงอย่าง NVDA พัฒนาตัวเองให้ทำงานร่วมกับเทคโนโลยีหลักๆ ได้เนียนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Command Prompt Excel Word หรือแม้แต่การเชื่อมต่อระยะไกล มันก็น่าคิดนะคะว่าในอนาคต เส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือ assistive technology กับเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานหรือ productivity tools ทั่วไปเนี่ย มันจะค่อยๆ จางลงไปอีกแค่ไหน เราอาจจะได้เห็นการผสานรวมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จนบางทีเราอาจจะแยกไม่ออกเลยว่าฟีเจอร์ไหนเป็นของใคร หรือนี่จะเป็นก้าวต่อไปของการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อทุกคนอย่างแท้จริง เก็บไปลองคิดกันดูนะคะ